หารู้ไม่ทีเด็ดโผล่ออกมาในตัวปูกลืนน้ำลายแทบไม่ทัน ในโลกออนไลน์กำลังเป็นกระแสฮือฮาอยู่ในขณะนี้ ภายหลังจากมีการแชร์โพสต์ของผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง ที่ได้ออกมาโพสต์ภาพอวัยวะภายในตัวปู ลงในกลุ่ม นี่ตัวอะไร ซึ่งสิ่งปริศนาที่เจอในตัวปู มีลักษณะเป็นเส้นๆ สีเหลืองและสีขาวอยู่ในตัวปู งานนี้ทำเอาเจ้าของโพสต์สงสัยว่าสิ่งที่เจอในตัวปูนั้น มันคืออะไรกันแน่โดยเจ้าของโพสต์ได้ระบุข้อความว่ามันคืออะไรครับ เจอในปูที่ใส่ในส้มตำพร้อมแนบภาพอวัยวะภายในตัวปู พบว่ามีสิ่งปริศนาเป็นเส้นเล็กๆ สีเหลืองและสีขาวปนอยู่ในอวัยวะภายในของปู ซึ่งภายหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์ เหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมาก แชร์เรื่องราวดังกล่าวต่อๆกันออกไป จนกลายเป็นกระแสไวรัลในขณะนี้นอกจากนั้นยังมีชาวเน็ตบางรายเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย โดยมีทั้งคนที่รู้และไม่รู้ แต่คอมเมนต์ส่วนใหญ่ชาวเน็ตได้ลงมติเป็นเอกฉันท์ว่าสิ่งที่อยู่ในตัวปูมันคือมันปู มันเป็นของแซ่บของอร่อย สามารถกินได้ โดยเส้นสีเหลืองมันคือมันปู ส่วนสีขาวมันคือเส้นเอ็นเครื่องในปู สามารถกินได้เชื่อว่าใครหลายๆคนก็อาจจะยังไม่เคยรู้เช่นกัน และนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทำให้ใครหลายๆคนหายข้องใจกันเลยทีเดียว กลายเป็นคลิปไวรัลที่มียอดเข้าชมมากกว่า หนึ่งล้านครั้ง ภายหลังจากมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้โพสต์คลิปรถยนต์หรูติดไม้กวาดไว้ด้านหลังหลายๆอัน พร้อมกับเขียนป้ายติดไว้ว่ารถกวาดถนน ทำเอาหลายคนสงสัยว่าเป็นการโปรโมทหรือทำคอนเทนต์อะไรหรือเปล่า แต่หลังจากนั้นไม่นานเจ้าของรถในคลิปดังกล่าวได้ออกมาแสดงตัว พร้อมเล่าถึงสาเหตุที่ต้องทำแบบนี้ เนื่องจากโดนเซลล์ขายรถเหยียด ซึ่งก่อนหน้านี้ได้แวะไปที่บูธขายรถยี่ห้อนี้ที่ห้างดัง เพราะตั้งใจจะเปลี่ยนรถรุ่นใหม่ เนื่องจากคันที่ใช้อยู่เริ่มไม่ตอบโจทย์ ตนตั้งใจเข้าไปสอบถามรายละเอียด แต่เมื่อเข้าไปที่บูธกลับไม่มีเซลล์เข้ามาดูแล ตนจึงตัดสินใจถามว่ามีเซลล์ไหมครับ แต่ก็ไม่มีใครเข้ามา ได้แต่มองเหยียด ตนไม่แน่ใจว่าเพราะตนแต่งตัวสบายๆด้วยหรือเปล่า เสื้อยืดกางเกงขายาว รองเท้าผ้าใบดูเก่าหน่อย แต่ในเมื่อไม่มีใครมา ตนจึงบอกไปว่าถ้าไม่มาไม่ซื้อแล้วก็ได้ ซึ่งก็ยังไม่มีใครมา กับหัวเราะคิกคัก พูดล้อเลียนตน แต่พอตนบอกว่าผมก็เป็นลูกค้านะครับ ก็มีพนักงานคนหนึ่งรีบวิ่งเข้ามาหาตน แต่ตอนนั้นตนก็ไม่อยากซื้อแล้ว เพราะหงุดหงิดเสียความรู้สึก หลังจากนั้นได้พูดคุยกับเซลล์คนหนึ่ง ซึ่งแนะนำให้ตนแจ้งเรื่องร้องเรียน ตนจึงไปติดต่อที่เคาน์เตอร์ แต่ตนก็ไม่รู้ว่าพนักงานที่แสดงกิริยาไม่ดีนั้นชื่ออะไร พนักงานที่เคาน์เตอร์ก็อ้างว่าไม่รู้ ทั้งๆที่ตอนแรกจับกลุ่มคุยอยู่ด้วยกัน สุดท้ายได้มีการขอโทษ แต่ตนมองว่าเป็นการขอโทษแบบขอไปที ไม่ได้ขอโทษอย่างจริงใจ ตนจึงนำรถมาติดไม้กวาด ติดป้ายว่าเป็นรถกวาดถนน เป็นการประท้วง ซึ่งตนเห็นคลิปมาจากประเทศอินเดียจึงลองทำตาม ตนเชื่อว่าทางบริษัทแม่ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นอะไร แต่ตนอยากให้บริษัทแม่รับรู้ว่า พนักงานมีพฤติกรรมเช่นนี้ มาจัดการดูแลและหาตัวพนักงานออกมาขอโทษอย่างจริงใจ เนื่องจากตอนที่ตนโดนเหยียด มีลูกค้าและคนที่ผ่านไปผ่านมาเป็นจำนวนมาก จากกระแสดราม่าในโลกออนไลน์ เมื่อคันแลนพี่จอง สองหนุ่มยูทูบเบอร์ชื่อดัง พาเที่ยวเกาะปันหยี จังหวัดพังงา ซึ่งหลายคนได้แสดงความคิดเห็น วิพากษ์วิจารณ์กระทบการท่องเที่ยวจังหวัดพังงา ล่าสุดเจ้าของร้านปันหยีซีฟู้ดได้ออกมาชี้แจงเรื่องอาหารแพง ทางร้านอาหารส่วนใหญ่ก็จะมีการแจ้งราคาไว้ ทั้งแบบรายหัวบุฟเฟ่หรือเมนูตามสั่ง ในส่วนของปลากระพงนั้นอาจจะเกี่ยวกับการสั่งปลาเป็นๆที่มีราคาสูงในกระชังขึ้นมาปรุงก็ได้ และยืนยันว่าทางร้านไม่มีการบวกราคาเพิ่มกับลูกค้า ขณะที่ร้านขายของฝากก็เป็นงานฝีมือ ซึ่งแต่ละร้านก็ตั้งราคากันเอง ซึ่งผู้ซื้อผู้ขายต่อรองราคากันตามพอใจ จึงขอร้องเรียนให้โลกออนไลน์ หยุดแชร์ หยุดคอมเมนต์ที่สร้างความเสียหายให้กับชาวบ้านบนเกาะที่ต้องพึ่งพาการท่องเที่ยวและการประมง ด้านรองนายกอบต.เกาะปันหยีเผยว่าหลังจากที่ทราบข่าวก็ไม่สบายใจ จึงรีบตรวจสอบข้อมูลทันที จึงพบว่าในเรื่องของค่าเรือ หนึ่งพัน บาทนั้น พบว่าใช้บริการที่ท่าเรือในบ้านแงบ ในการเหมาเรือไปส่งและไปรับอีกวันหนึ่ง ซึ่งเป็นราคาปกติ ในส่วนเรื่องของของฝากนั้น สอบถามจากคนขาย พบว่าคนซื้อเลือกสองชิ้น แปดร้อย บาท และอยากได้ของแถม จึงเพิ่มสร้อยข้อมือให้อีกหนึ่งชิ้น รวมราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท และลดเหลือ หนึ่งพัน บาท ไม่ได้มีการยัดเยียดขายให้แต่อย่างใดสำหรับเกาะปันหยีนั้น เรามีชื่อเสียงด้านการท่องเที่ยวมากว่า เจ็ดสิบ ปี แต่ละวันจะมีการต้อนรับนักท่องเที่ยวมาหลายพันคน ทุกคนจึงให้ความสำคัญกับการรักษาภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวเสมอมา ในเรื่องของกินต่างๆ ก็ราคาไม่ต่างจากในเมือง เราไม่อยากจะแก้ตัวหรือแก้ต่างกับกระแสดราม่าในโลกออนไลน์ ถือว่าเป็นบทเรียนที่พวกเราชาวเกาะปันหยีจะต้องทำอย่างไรต่อไปเราน้อมรับในกระแสข้อวิพากษ์วิจารณ์ที่ใช้เหตุผล ส่วนข้อวิจารณ์ที่ไม่เป็นความจริงและกล่าวหา ทางเราก็อาจจะพิจารณาในกฎหมายดำเนินการต่อไป ในโลกออนไลน์ต่างมีกระแสพูดถึงเมื่อนายประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐประธานคณะผู้บริหารบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ ซี พี เอฟ แถลงข่าวความร่วมมือกับสามสถาบันการศึกษาชั้นนำมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังและมหาวิทยาลัยขอนแก่นรวมทั้งโรงงานผลิตปลาป่นเพื่อร่วมแก้ไขสถานการณ์ปลาหมอคางดำในขณะนี้กำลังแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำยังคงเป็นความเดือดร้อนของประชาชนในหลายพื้นที่ในฐานะภาคเอกชนบริษัทสนับสนุนแผนปฏิบัติการห้าโครงการเพื่อปฏิบัติการเชิงรุกอย่างเต็มรูปแบบลดจำนวนปลาหมอคางดำไม่ให้ส่งผลกระทบต่อประชาชนโดยโครงการแรกจะรับซื้อปลาหมอคางดำสองล้านกิโลกรัมโดยทำงานร่วมกับกรมประมงสนับสนุนการรับซื้อปลาหมอคางดำจากทุกจังหวัดทั่วประเทศที่มีการแพร่ระบาดราคาสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมจำนวนสองล้านกิโลกรัมนำมาผลิตเป็นปลาป่นเพื่อเร่งกำจัดปลาหมอคางดำออกจากระบบให้มากและเร็วที่สุดโดยในช่วงเวลาที่ผ่านมาบริษัทได้ร่วมมือกับโรงงานปลาป่นสิริแสงอารัมพีจังหวัดสมุทรสาครรับซื้อปลาหมอคางดำในพื้นที่ไปแล้ว หกแสน กิโลกรัมและยังมีแผนรับซื้ออย่างต่อเนื่องพร้อมทั้งประสานจุดรับซื้อเพิ่มเติมโครงการที่สองร่วมสนับสนุนภาครัฐและชุมชนปล่อยปลาผู้ล่าลงสู่แหล่งน้ำจำนวน สองแสน ตัวโดยที่ผ่านมาบริษัทมีการส่งมอบปลากระพงขาวจำนวน สี่หมื่นห้าพัน ตัวให้กับประมงจังหวัดสมุทรสาครสมุทรสงครามและจันทบุรีทั้งนี้ขั้นตอนในการปล่อยปลาผู้ล่านั้นเป็นไปตามแนวทางของกรมประมงโครงการที่สามร่วมสนับสนุนภาครัฐชุมชนและภาคประชาสังคมจัดกิจกรรมจับปลาสนับสนุนอุปกรณ์จับปลาและกำลังคนในทุกพื้นที่ที่ประสบปัญหาอย่างต่อเนื่องโครงการที่สี่การพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารจากปลาหมอคางดำโดยมีสถาบันการศึกษาและความสนใจเพื่อร่วมดำเนินการโครงการที่ห้าร่วมทำวิจัยกับผู้เชี่ยวชาญในการหาแนวทางควบคุมประชากรปลาหมอคางดำในระยะยาว สำหรับของมือสองคือของที่เราซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ซื้อมาแล้วใช้ครั้งเดียวก็ไม่ได้ใช้ต่อซื้อมาแล้วไม่ชอบอย่างล่าสุดมีเจ้าของที่นอนประกาศส่งต่อที่นอนมือสองเก่าเก็บไม่เคยใช้ตำหนิน้ำแอร์หยดใส่งานนี้ทำเอาเหล่าบรรดาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์กันสนั่นที่นอนมือสองเจ้าของให้ฟรีแต่ทำเอาชาวเน็ตคิดแล้วคิดอีกว่าจะรับไว้ดีไหมเพราะตำหนิค่อนข้างเข้าข่ายเกิดอาชญากรรมมาก่อนแม้ว่าเจ้าของจะบอกไว้ว่าเป็นที่นอนไม่ได้เก่าเก็บไว้ในบ้านโดนน้ำแอร์หยดใส่กลายเป็นคราบนิดๆหน่อยๆโดยเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ผ่าน เฟซบุ๊กเพจอีซอขยี้ข่าวสามซึ่งระบุข้อความว่าน้ำแอร์แน่นะวิโดยข้อความในโพสต์ดังกล่าวได้ระบุไว้ว่าฟรีขอคนมารับเองพรุ่งนี้ที่นอนแบรนด์ S จุดจุดจุด P รุ่นอริสซื้อมา ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท เก่าเก็บไม่เคยใช้งาน โดนน้ำแอร์หยดใส่ พิกัดบางนา หลังเมกาบางนา ภายหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์ เหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมาก แชร์เรื่องราวดังกล่าวต่อๆกันออกไป บางก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลาม โดยส่วนใหญ่สงสัยว่าเป็นรอยคราบบนที่นอนมือสอง ที่เจ้าของอ้างว่าเป็นน้ำแอร์นั้นจริงหรือไม่ บางคนถึงกับอยากยกหูถึงรายการผีชื่อดัง น้ำแอร์แน่นะวิ ฉันดูหลอนๆยังไงไม่รู้ ในสหรัฐอเมริกาเกิดการระเบิดของบิสกิตเบซิน แหล่งน้ำพุร้อนของอุทยานแห่งชาติเยลโลสโตน จากวิดีโอที่โพสต์ทางออนไลน์ เผยให้เห็นภาพขณะที่นักท่องเที่ยวเดินชมแหล่งน้ำพุร้อนบิสกิตเบซิน จู่ๆได้มีไอน้ำ น้ำ เศษหิน และเศษดิน พุ่งขึ้นสูงไปบนท้องฟ้า ขณะที่น้ำและเศษซากต่างๆ เริ่มตกลงมาส่งผลให้นักท่องเที่ยวต้องวิ่งหนีเพื่อความปลอดภัยสำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บ แต่สร้างความเสียหายให้กับสะพานไม้ทางเดินชมวิว ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการปิดบริเวณแหล่งน้ำพุร้อนบิสกิตเบซิน ชั่วคราว ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย โดยทางด้านวรดามาส นักท่องเที่ยวที่อยู่ในเหตุการณ์กล่าวว่า ขณะที่กำลังเดินชมแหล่งน้ำพุร้อนบิสกิตเบซิน เธอรับรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้น จึงเริ่มถ่ายวิดีโอ เราเห็นไอน้ำลอยขึ้นมาเรื่อยๆ และภายในไม่กี่วินาทีมันก็ระเบิด เหมือนเป็นเมฆดำที่บดบังดวงอาทิตย์ ไกด์บอกว่าวิ่ง ฉันก็เริ่มวิ่ง และฉันก็เริ่มตะโกนบอกเด็กๆว่า วิ่งวิ่งวิ่ง จากนั้นฉันก็ถ่ายวิดีโอต่อ เท่าที่จะถ่ายได้ โดยการระเบิดครั้งนี้เกิดจากปรากฏการณ์การระเบิดจากความร้อนใต้พิภพ อาจเกิดจากการอุดตันของช่องทางท่อน้ำธรรมชาติ ทำให้เกิดความร้อนและแรงดัน จนกระทั่งน้ำเปลี่ยนสถานะเป็นไออย่างกระทันหัน ทำให้เกิดการขยายตัวเชิงปริมาตรอย่างรวดเร็วและรุนแรง ก่อให้เกิดการระเบิดได้ ไมค์โปแลนด์ นักวิทยาศาสตร์เผยว่า หลังจากดูคลิปวิดีโอดังกล่าว คาดว่าการระเบิดจะส่งผลวัตถุขึ้นไปในอากาศประมาณ หนึ่งร้อย ฟุต สามสิบ เมตร และการระเบิดดังกล่าวนั้นเป็นเพียงการปะทุแบบรุนแรงที่เกิดขึ้นเป็นระยะระยะ สิ่งที่เราเห็นในวันนี้เป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจ และเป็นอันตรายอย่างแน่นอน แต่เมื่อพิจารณาจากสิ่งที่เกิดขึ้นในเยลโลสโตนแล้ว มันถือว่าค่อนข้างเล็ก เป็นคลิปสุดระทึกที่ถูกแชร์อย่างมากในโลกออนไลน์ในรัฐนิวแฮมป์เชียร์ขณะที่วาฬหลังค่อมตัวใหญ่พุ่งกระโจมขึ้นเหนือน้ำก่อนที่จะใช้ส่วนหัวพาดบริเวณท้ายเรือตกปลาขนาดเล็กของนักท่องเที่ยวส่งผลให้เรือพลิกคว่ำและคนบนเรือสองคนกระเด็นตกลงไปในน้ำโดยเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ถูกบันทึกไว้โดยคอรินเยงเกอร์ที่อยู่บนเรืออีกลำที่อยู่ไม่ไกลกันโดยเขาสังเกตเห็นว่าวาฬตัวนี้โผล่หัวขึ้นมาหายใจเหนือน้ำหลายครั้งจึงได้นำมือถือมาถ่ายคลิปไว้โดยไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์น่าตกใจครั้งนี้ตามมาซึ่งหลังจากเกิดเหตุเรือของเยงเกอร์ยังได้รีบเข้าไปช่วยเหลือคนที่ตกน้ำทั้งสองคนได้อย่างปลอดภัยก่อนจะแจ้งขอความช่วยเหลือจากหน่วยยามฝั่งสหรัฐโดยมีรายงานว่านักท่องเที่ยวที่ตกจากเรือทั้งสองคนไม่ได้รับบาดเจ็บรุนแรงโดยหนึ่งในผู้เสียหายระบุว่าพวกเขาพยายามนำเรือออกห่างจากวาฬตัวนี้แล้วหลังจากเห็นมันวนเวียนใกล้ๆแต่เมื่อเขาหันมาอีกทีมันก็เป็นจังหวะที่วาฬพุ่งหัวขึ้นมาท้ายเรือบริเวณเครื่องยนต์แล้วทำให้เขาไม่สามารถจะทำอะไรได้ทันนอกจากพุ่งตัวลงน้ำโดยเขาคาดว่าวาฬตัวดังกล่าวก็ไม่น่าจะได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้เช่นกันทั้งนี้ที่หน่วยยามฝั่งได้แจ้งเหตุประหลาดดังกล่าวให้แก่สายด่วนศึกษาสัตว์ทะเลชายฝั่งรวมทั้งองค์การบริหารมหาสมุทรและบรรยากาศแห่งชาติเพื่อเร่งศึกษาพฤติกรรมของวาฬตัวนี้เพื่อทราบสาเหตุที่แท้จริงโดยเบื้องต้นซาร่ามอริสผู้เชี่ยวชาญจากห้องปฏิบัติการทางทะเลของมหาวิทยาลัยนิวแฮมป์เชียร์ระบุว่าเธอคาดว่าวาฬน่าจะพุ่งตัวขึ้นจากน้ำเพื่อหาอาหารจนพลาดไปโดนท้ายเรือมากกว่าจะเป็นพฤติกรรมที่ทำอย่างตั้งใจ จากกรณีเรื่องราวของนายเหลาชายชาวจีนอายุ สี่สิบแปด ปีเขาโอนเงินให้ผู้เป็นแม่ใช้จำนวนไม่น้อยในแต่ละเดือนอย่างไรก็ดีหลังจากผู้เป็นแม่เสียชีวิตเขากลับพบว่าในบัญชีธนาคารไม่มีเงินอยู่เลยเนื่องจากถูกโอนไปให้ผู้รับผลประโยชน์ซึ่งไม่ใช่ลูกชายแท้ๆโดยนายเหลาเล่าว่าเขาเป็นลูกชายคนเดียวในครอบครัวชาวนาชีวิตมีพอกินพอใช้เมื่ออายุสิบขวบพ่อของเขาเสียชีวิตด้วยอาการป่วยหนักจากนั้นแม่และลูกต้องพึ่งพาอาศัยกันผู้เป็นแม่สัญญากับตัวเองว่าจะทำงานอย่างหนักเพื่อให้มีเงินมาส่งเสียเลี้ยงดูและมอบการศึกษาให้กับลูกด้านลูกชายเองก็ไม่ทรยศต่อการเลี้ยงดูของแม่เมื่อเขาประสบความสำเร็จได้ก่อตั้งบริษัทของตัวเองหน้าที่การงานก็ยังคงราบรื่นและเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นแน่นอนว่าเขาไม่ลืมที่จะตอบแทนบุญคุณแม่โดยการช่วยสร้างบ้านขนาดกว้างขวางในชนบทและสร้างร้านขายของชำเล็กๆไม่เพียงเท่านั้นทุกเดือนเขายังให้เงินแม่ใช้จ่าย แปดพันหกร้อย หยวนประมาณ สี่หมื่นสามพัน บาทเมื่อเขารู้สึกเบื่อหน่ายหรือเหงาจึงเลือกไปเยี่ยมบ้านของนางหวังเนื่องจากสถานการณ์ของนางหวังคล้ายคลึงกับตนเองในอดีตต้องทำงานตั้งแต่เช้าจรดค่ำไม่มีเวลาดูแลลูกมากนักดังนั้นเมื่อรู้สึกปลอดภัยหลังจากลูกชายเลิกเรียนทุกวันจึงมักจะส่งลูกชายไปบ้านของแม่ของนายเหลาเพื่อขอให้ช่วยดูแลเขา วันหนึ่งเพื่อนบ้านพบว่าแม่ของนายเหลานอนหมดสติอยู่กลางสนาม จึงพานางไปส่งโรงพยาบาลทันที และเพียงหนึ่งเดือนต่อมาเธอก็เสียชีวิตลง การจากไปทำให้ลูกชายเสียใจอย่างยิ่ง หลังจากที่จัดงานศพนายเหลาพบว่าไม่มีเงินเหลืออยู่ในบัญชีธนาคารของแม่เลยแม้แต่หยวนเดียว เมื่อไปธนาคารเพื่อตรวจสอบจึงพบว่าแม่ได้ทำเรื่องเพื่อโอนเงินที่เหลือในบัญชีธนาคารเข้าไปสมุดออมทรัพย์ในนามของคนแปลกหน้า เมื่อสอบถามต่อมาพบว่าเป็นบุตรชายวัยหกขวบของนางหวัง ต่อมาหลังจากทราบสถานการณ์ที่ยากลำบากในครอบครัวของนางหวัง และความสัมพันธ์ใกล้ชิดระหว่างแม่กับลูกชายตระกูลหวังแล้ว นายเหล่าก็ค่อยๆเข้าใจความรู้สึกของแม่ของตนเองที่ล่วงลับไป เขารู้สึกเสียใจที่ทิ้งแม่ไว้เพียงลำพัง โดยไม่มีใครดูแลเธอเมื่อยามแก่ตัวลง สำหรับวันแต่งงานถือว่าเป็นวันที่สำคัญที่สุดวันหนึ่งในชีวิต และเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำที่สุด แต่บางครั้งทุกสิ่งทุกอย่างอาจไม่ได้อยู่ในความควบคุมของเราเสมอไป เช่นเดียวกับเรื่องราวนี้ ระหว่างที่เจ้าสาวและเจ้าบ่าวกำลังก้าวขึ้นสู่เวทีเพื่อเริ่มพิธีแต่งงาน เพื่อนคนหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมกับขวดแชมเปญและฉีดมันใส่หน้าทั้งคู่ เจ้าบ่าวยิ้มและก้มหน้าเพื่อหลีกเลี่ยงฟองจากแชมเปญ ในขณะที่เจ้าสาวยกช่อดอกไม้ขึ้นมาปกปิดใบหน้าของเธอ อย่างไรก็ดี ชุดแต่งงานของทั้งคู่ก็เปื้อนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ท้ายที่สุดเจ้าสาวฟาดดอกไม้ใส่เพื่อนคนนั้นด้วยสีหน้าที่แสดงออกชัดเจนถึงความโกรธเคืองสำหรับเพื่อนเจ้าบ่าว เขาทำได้เพียงแค่ยิ้มและหันเดินกลับไปที่เดิม ดูเหมือนว่าเขาเองก็ไม่คาดคิดว่าเจ้าสาวจะมีปฏิกิริยารุนแรงเช่นนี้ ในขณะที่เจ้าบ่าวแม้จะอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจกับการกระทำนั้น แต่ก็ยังเอื้อมมือออกไปอย่างรวดเร็ว เพื่อป้องกันไม่ให้ภรรยาของเขาล้ม จากนั้นทั้งสองก็เดินจับมือขึ้นเวที โดยที่ไม่มีดอกไม้ในงานแต่งงาน ต่อมาเจ้าบ่าวและเจ้าสาวได้อัดคลิปวิดีโอเล่าถึงเหตุการณ์ดังกล่าว ยอมรับว่าตอนที่โดนแชมเปญฉีดใส่หน้า เธอรู้สึกอารมณ์เสีย เพราะการกระทำที่ไม่ให้เกียรติ เธอจึงแสดงท่าทีไม่ยั้งคิดออกมา อย่างไรก็ดี ปัจจุบันทั้งคู่ได้พูดคุยปรับความเข้าใจกับเพื่อนคนดังกล่าวแล้ว ภายหลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป เหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก เข้ามาแชร์เรื่องราวดังกล่าวต่อๆกันออกไป บางก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลาม